สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีเทาดำเกียร์ออโต้นะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุดนะครับ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ ผ่อนงวดละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ โทรหาผมได้เลยนะ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ป๊อปเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านหน้านะ ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรง เริ่มมาที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถอยู่ระหว่างปรับสภาพยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราเราทำสปาให้อีกรอบหนึ่งสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟคู่หน้าได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ โคมไฟสวยๆใสๆนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะครับ มีรอยหมองบ้างนะครับ จากการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนาะ กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะ ตัดกับสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะครับ สเกิร์ตนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเนาะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยนะ เจ้าของตกแต่งมาให้นะครับ ป้ายทะเบียน คอระฆังสอสลานะครับ หกสองเก้าสาม กรุงเทพมหานคร ใต้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากใครชอบเลขนี้อยู่ก็ยินดีด้วยนะครับผม ไฟคู่หน้านะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลย ไฟสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ไฟสวยๆใสๆเลยนะ แก้มหน้านะครับ แนบชิดกับกันชนกันชนเลยนะครับ เสมอเสมอร่องไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กนะ แม็กคล้ายๆลายเลนโซ่ซามูไรนะครับ สวยๆเลย แบบนี้นะ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะครับ เดี๋ยวหาดูแป๊บนึง ไม่มั่นใจนะครับ แต่แม็กสวยๆเลยนะ แม็กซามูไรสีดำปัดหน้าเงานะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ รัดด้วยยางแม็กซิสนะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ยางได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะ ดอกยางนะครับ ใช้งานได้นะ ยังใช้งานได้นะครับ มาดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างดีกว่านะครับ บอดี้โครงสร้างของตัวรถนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ โช้คเดิม สปริงเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยผุก่อน ไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะ สวยๆเลยนะครับ บางๆนะ แก้มนะ ไฟเลี้ยวนะครับ มีให้ที่แก้มด้วยนะ โลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ พับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวพรรณสดใสนะ เงาๆแบบนี้เลยนะครับ รถลุยดินมานิดนึงนะ เดี๋ยวเราทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกโตโยต้านะครับ รอบคันเลยนะ ขออภัยด้วยนะครับ มันไม่โฟกัสนะ ไม่เป็นไร แต่ผมเช็คให้ รอบคันแล้วครับ กระจกแท้โตโยต้าแน่นอนนะ มาดูหลังคากันบ้างนะครับ ในส่วนของหลังคารถนะ เงาๆนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะ สีไม่ด้านนะครับ ไม่ได้โดนแดดเลียจนด้านนะครับ สียังสวยๆเงาๆอยู่เลยนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันศาสตร์มีมาให้ทุกบานเช่นเดียวกันนะครับ Vios ตรงรุ่นเลยเนาะ มือเปิดนะครับ ได้เป็นโครเมียมนะ เจ้าของใส่มาให้ที่จริงจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มือเปิด เจ้าของติดมาให้นะครับ กันรอยต่างๆนะ ติดมาให้เพิ่มเติมนะครับ ตกแต่งมาให้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปแต่งเครื่องแต่งท่อแต่อย่างใดนะ อ่ะ มาดู แก้มหน้าด้านซ้ายนะครับ น็อตประตูนะครับ เสา A ต่างๆนะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะเคยไขนะ เสา A สวยๆเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะ สเกิร์ตเจ้าของตกแต่งมาให้รอบคันสวยๆเลยนะครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ น็อตประตูต่างๆนะครับ ไม่แกะไม่ไขเลยนะ อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แผ่นเพจปีหนึ่งสองนะครับ ไม่ยับไม่ย่นไม่ยุยี่แต่อย่างใด อยู่ในตำแหน่งเดิมพัดเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ การันตีให้อยู่แล้วนะ รถทางเพชรยนต์นะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ซีลประตูต่างๆนะครับ เรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตประตูไม่เคยแกะเคยขันเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอยู่แล้วนะครับ เราคัดรถสวยคัดเกรดมาให้ อยู่แล้วนะครับ เสา A เสา B เสา C ต่างๆนะ สวยๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมพาดูทุกจุดเลยนะครับ เดิมบอกเดิมโดนบอกโดนอยู่แล้วนะครับ สำหรับผมนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ ล้อมันเลอะดินนิดนึง เมื่อวานลุยฝนมานะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราทำสปาให้อีกรอบนะครับ สภาพแม็กอ่ะให้ดูสภาพโดยรวมสวยๆนะ ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสนะครับ คู่หลังได้เป็นดัมนะครับ มาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างนะครับ สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยผุก่อน ไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดนะครับ สวยๆเลย ผิวพรรณฝั่งด้านซ้ายนะครับ เงาๆนะครับ ให้ชมเต็มๆคันเลยนะครับ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่านะครับ กระจกหลังนะครับ มีไล่ฝ้ามาให้นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านในนะ ลำโพงคู่หลังก็มีให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ เจ้าของเดิมตกแต่งมาให้นะ สวยลงตัวเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สี่นะครับ นี่ครับ มีให้ด้วยนะครับ มาดูไฟท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ไฟท้ายนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดนะครับ สภาพไฟสวยๆเลยนะครับ ไฟเดิมพัดเดิมโรงงานอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะ ไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับ โลโก้ Toyota Vios ตัว E ต่างๆ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ ไฟทับทิมมีมาให้สองดวงครับ ที่กันชนท้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูบอดี้โครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ห้องเก็บสัมภาระเนาะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยเจาะแต่อย่างใดนะ ให้ชมนะครับสภาพนะ สวยๆเลยนะครับมาดูที่โครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับ เม็ดอาร์คนะอาร์คเดิมโรงงานนะครับสวยๆเลยร่องน้ำนะเนียนๆสีเสมอกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะต่างๆนะครับ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเนาะ อาจจะมีรอยแกะเล็กน้อยนะครับเก็บงานสีเท่านั้นนะฝาแท้ฝาเดิมอย่างแน่นอนนะมีตาโตโยต้าให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับฝาบางๆนะสวยๆสีบางๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะ หากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะเข้ามารับชมได้ทุกวันเลยนะครับไม่เว้นวันหยุดเลยนะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ คานด้านหลังนะครับสวยๆเลย ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะครับมาดูด้านล่างกันบ้างดีกว่านะครับอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถ้วนนะ มาดูซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยเจาะแก๊สแต่อย่างใดนะรถไม่เคยติดแก๊สนะ ไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมใหม่นะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รีบจับจองนะครับ เพราะว่าทางเรามีเซลล์มากกว่าสามสิบคนเลยนะครับไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอน หากใครสนใจนะครับคันนี้นะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับฝั่งขวานะผิวพรรณนะครับสดใสเช่นเดียวกันเหลี่ยมสันต่างๆคมๆเลยนะครับพาดูทุกจุดเลยนะดูซุ้มล้อฝั่งนี้บ้างนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยผุก่อนเชื่อม เชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะไม่มีรอยตัดต่อนะครับ อ่ะรถล็อกแล้วครับ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้นะ ครับผมแบบไขเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านในนะครับตกแต่งเป็น สีดำนะครับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกต่างๆมีให้ครบถ้วนเลยนะครับ ซีลประตูนะเดิมๆนะครับ ซีลประตูเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะ มาดูเสา A ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ น็อตเดิมนะครับน็อตประตูต่างๆนะไม่เคยแกะเคยไขเลยอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะ นี่ครับ น็อตประตูเสาบีนะครับไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยเนาะกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะครับ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ล่อนนะครับให้ดูสภาพพวงมาลัยนะ นี่ครับสวยๆนะ พวงมาลัยสามก้านนะครับตรงรุ่นเลย สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับ สมตัวของเขานะครับ ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆดีกว่านะครับ ปี สิบสอง นะ วิ่งน้อยมากๆเลย สิบเอ็ด ปีนะ ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ มาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ไม่มีคราบกาวนะครับ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะ นี่ครับ สวยน่าใช้มากๆนะครับคันนี้ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆครับ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะ เกียร์ไม่ถลอกลอกล่อนนะครับ ฐานเกียร์ก็สวยๆอยู่นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ ช่องเสียบต่างๆก็มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มีที่วางแก้วให้ อ่ะ อันนี้เป็นใบราคานะครับ ออกโดยบริษัทนะครับ ผมขายราคานี้เลย บอกราคาตามตรงเลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบสอง นะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ มาดูหลังคากันบ้างนะครับ หลังคานะ ไม่มีรอยเจิมสีมาร์กสีทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะ สภาพหลังคาสวยๆสดๆเลยนะครับ เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำแบบนี้เลยนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับ เบาะเต็มๆใบเลยนะ เจ้าของเดิมต้องบอกว่าดูแลดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ กระเป๋าจิงโจ้นะครับ มีมาให้สองฝั่งเลยนะครับ ไว้เก็บสัมภาระนะ ไว้เก็บเอกสารได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เบาะห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ เดินด้วยด้ายสีดำนะ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับ เบาะสวยๆ เบาะเต็มใบนะครับ ข้อดีของเบาะหนังนะครับ ทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้นะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ สี่สูบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ สามารถเติมได้นะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เครื่องแห้งๆนะ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะครับ สายพานลูกลอกต่างๆนะ ไดชาร์จคอมแอร์นะครับ วิ่งกันใช้งาน ปกติทั้งหมดเลยนะ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะ ผมให้ฟังเสียงเงียบๆเลย เครื่องเกียร์ต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ กรองอากาศต่างๆนะ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลย มาดูบอดี้โครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับ แก้มหน้านะครับ สวยๆนะ ซับในต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเนาะนะครับ ฝากระโปรงนะครับ มีรอยขยับของหัวน็อตนะครับ เนื่องจากถอดไปเก็บงานสีเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ เก็บงานนะสะเก็ดหินพวกนี้นะครับ มีกันอยู่แล้วเนาะ รถหลายปีแล้วนะครับ รถสิบกว่าปีแล้วนะครับ ท่านใดซื้อไปนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเก็บงานเลยนะครับ ทางเราเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ฝาบางๆนะ ตาโลโก้ตาปั๊มโตโยต้าครับ ชัดเจนนะครับ สิ้นเล็บจิกได้นะครับ นิ่มๆเลยเนาะ โลโก้สติกเกอร์ต่างๆนะครับ พาร์ทเดิมตำแหน่งเดิมโรงงานเลยนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะ รถไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นนะครับ น็อตนะครับต่างๆนะ แกะนะครับ แกะไปเก็บงานสีเท่านั้นนะครับ รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะ น็อตแก้มต่างๆก็อยู่ในสภาพสวยๆเลยนะครับ เบ้าโช้คนะเดิมๆนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวนะ ไม่ได้ยับยุยี่แต่อย่างใดนะ คานนะ สวยๆเลยเนาะ คานหม้อน้ำ พาชมคานหม้อน้ำนะ สวยๆ สีเสมอๆเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับ หากท่านใดสนใจนะ คันนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ